เอ้าใกล้สิฮอดทางเลี้ยวแล้วตัวนี้ สิฮอดทางเลี้ยวแล้วตัวนี้ ไปวานบ้านม่วงโอ้ยตกตูดูเปะลงนี่แม่โทรศัพท์บ่ได้ใส่ขาจับ สวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องปองป่ายทุกคนข้าตาโม โมไปโมมากก็ลืมทักทายกัน ใดเขามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเด้ออ้าวมันเป็นหยังโอ้คือลงมาจังสิก็ อู้ปลามันปลานี่จะมันเขียวงามไหมเนาะ พูดน่ะ มันตะลุบตกตะลุบนี่โทรศัพท์หลุดมือไปเลยนี่เพราะว่าบ่ได้ใส่ขากล้อง ไปวัดไปวัดทางไปวัด ทางไปวัดเมื่อกี้นี่ เก็บเสียงเพลง <laughs> โอ้ยฟังนี่ก็เขียวพุ่นน่ะถือฝน โอ้ยอยากเก็บเห็ดเด้สร้างมันมีเห็ดอยู่ข้างแต่เนาะเห็ดนี่ ปลาอย่างนะ โอ้เห็ดละโงกเนาะ อุ้ยเบิ่งเขาเจ้ามาหยาหลุมดูพุ่นน่ะ ให้ก็ยิบผ่าขาด ให้ก็ป้าผ่าขาด <laughs> อ้าวผู้ใดมาเบิ่งปลามัน มันก็เป็นหนังสือมันก็ม่วนก็ แง่งหูแง่งตาเนาะคันไปป่าไปดงก็ได้ต้นไม้หลายมันก็เย็นหูเย็นตา อ่าอาก็ส่งเล่งกันเนาะ ส่งเล่งกันเนาะรถก็ได้ อู้อยากอยู่แถวนี้เนาะจนเป็นแต่อากาศดีแห้งหลายพุ่น อยู่แต่ในบ้านในเมืองในหน้าเฮาหลายก็บ่ดีดอกบ่ม่วนบ่ซื่น บรรยากาศบ่ดีเลยอยู่ในเมืองมีแต่ กินรถกินลาเนาะโอ้ยบ่ดี ผู้ดักทาง ถ้าเราหาไปเด้อทางสาวอุดรก็ไปหาตะวัดตะว่าดอกไปตะวัดดีค่ะ มาไหนสิได้มาอีกอยู่เด้อนี่วัดก็ได้เดี๋ยวมันส่ง
มาเบิดปีเลย
<laughs> ก็สิมาอีกอยู่เดี๋ยวมันส่งในความรู้สึกโอ้ปลามันปลาอ้อยปลานี่งามแท้
มาทุกรอบ
ปลามันบ้านหมู่เจ้าสวยงามแห้งแล้งบ่น้อ
เจอสอง
<laughs> โอ้บ้านนึงแหมหมู่ หมู่บ้านนึงเขาเจ้าไปก้นมันแหม อันน้ำเพียงอัน หัวใจพุ่นอ่ะ ขุดมันลอยน้ำมุดลงไปดึงกันนะมุดลงไปดึงกันนะมันหอดบ่พอก้นเด้ หัวน้อยๆนึงพระเจ้าก็จำเป็นต้องได้เอาขึ้นมา มันนั่นน้ำท่วม เคยเกี่ยวเขาน้ำท่วมแล้วเด้อเอาเรือมาก็เกี่ยวเกี่ยว ใส่เรือ น้ำเพียงหัวใจพี่ เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็เอาใส่เรือ ป่านนั้นจังได้กินมีปีเดียวนะนะอยู่อุดรน้ำท่วมนะ ต่อมาได้ให้หาตัว ซุมื้อนี่ได้เอิ้นใส่หม้อหนึ่งแล้วจังตก ฝนก็ได้ ฝุ่นปลามันเขาเจ้าเขียวอุ้มชุ่มทางกลุ่มเพราะว่า เย็นหูเย็นตาเนาะปลาไม้ปลาอะไรเอาดิบ่ รถมันเท่านั้นสิมันมันไปก็ให้น้ำเมานั่นบ่นะ <laughs> ก็เจ้าไปก้นมันเพิ่นน่ะ ไปยามใดก็พ้อกันระยะเวลาซ้ำนี่ตัว เจ้าของอย่าเพิ่งอมนะนี่เด้อ เพราะว่าเด็กมัน
ไม่ผมบ่ได้แล้ว
มันบ่มีขวดน้อยได้สิได้แบ่งมีแก้วอยู่
บ่ถนัดทางอมดอก
แก้วแก้วเดี๋ยวมันเข้าอันนี้เว้ย แก้วอัน แก้วอยู่ในขวดน้ำยายตุ๋ยมีอยู่ สะอ่อนป้าสะอ่อนดงเด้ โอ้ปวดแขน ไปมองเตาสลานี่ก็คันนี้
บ่แม่นบ่แม่น
บ่คันนั้นมันน้อยกว่านี้บ่ คนบ่มีหลังคา บ่มีหลังคา ตามมาตามมาใครจะไปบุญไปเอาบุญตามมาตามมา ขึ้นไหว้พระไหว้เจ้า บุญทั้งท่านเมื่อนี้เฮ็ดสังฆทานก็เลย ได้เขียนชื่อ ตอนเห็นใหญ่ว่า เขาเอาขี้ข้อเจ้าของเลยขี้ข้อเขา เขาเอาขามน้ำพะนะขามน้ำบ่ได้ โอ้ก็ฟันดีเติบว่าช่วงนี้ก็ได้ เอาเอาเอาก็ส่งแซ่ไปหาเขาแต่ โอ้ปลามันปลานี่เป็นกลแน่เหรอคนนี้ โอ้ปวดแขน เอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้กว่าไปอีแม่แล้ว
เราบ่ใกล้ฮอดแล้ว
ลงกันลงกันเด้
โอ้เปลี่ยนแล้วเติบอยู่บ่นี่
โอ้ยปลาปุ่นปลายุค่าสวยงามหลายกองถือลงมาเด้อ กดน้ำกดในกด กินข้าวยายตุ๋ยเอ้ยกินข้าว
อืม
<laughs> จ่ายเอาก็ได้ดอก เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะมันหอดหมองกินข้าวหิวข้าวแห้ง
เออจอดอยู่นำกันจอดอยู่นำเขานี่
สวัสดีเด้อค่ะเด้อทุกทุกคน โชคให้มาเด้อ